เดี๋ยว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 หวานร้อยจะเงียบได้ไงจ๊ะ ยังขาดอะไรอีกอันหนึ่ง
ขาดตุ้มตามเลยครับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวได้ฟังได้สัมภาษณ์ได้คุยกันแน่ๆแต่ว่าไม่พอค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคนสำคัญของเราให้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีนะคะ คุณเบบซี่บัญชรวรเศรษฐ์อารีนะคะ ผู้กำกับคนเก่งของเราค่ะ 是我们的导演对吧？
对对，
哦，非常厉害的。
其实刚才我们的那个综艺的导演也是我们的คุณเบบซี่
ขอบคุณมาก
他也是第一次跟我们一起做这样的国际真人秀。อยากจะบอกว่าคือจริงๆ
ๆอืม
รายการที่เมื่อกี้นะคะ ที่ Boy Boys Lost in Thailand ผู้กำกับก็คือว่าพี่เบบซี่ของเราเหมือนกันนะคะ
ค่ะ Boy Lost in Thailand ปรบมือให้พี่เป๊ปซี่ดังๆหน่อยได้ไหมคะผมขอบคุณค่ะอ่าเรียนเชิญทุกคนนั่งประจำที่ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่าคุณหลิวเรียนเชิญนะคะแหมไหนๆก็ได้ทุกคนได้รับเกียรตินะคะเก้าอี้สูงมากเลยนะคะ
เราว่าเกาหลี ใช่ไหม
ต้องทดสอบสมรรถภาพนิดหนึ่งนะคะ <laughs> มาเดี๋ยวเราช่วยให้ว้ายดูเอาเก้าอี้ลงก็เป็นใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
ว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณ
อยากเอากลับบ้านจริงๆเลยนะคะ แต่คงไม่ได้คนข้างๆก็คงห่วงแย่เลย <laughs> มายักนงยักหน้านะ
ไม่
<laughs> ได้ไหมคะคุณหลิวคะ อยู่ใกล้คนหล่อขนาดนี้ถึงกับนั่งไม่เป็นเลยนะคะ <laughs> คุณหลิวคะ
ค่ะ
ไหนๆก็อยู่กันบนเวทีครบถ้วนกันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณหลิวนะคะ แนะนำนิดหนึ่งว่ารักแห่งสีลมว่าแค่ชื่อก็อืมไม่ธรรมดาแล้วนะคะ ที่มาที่ไปมันยังไงคะ
จริงๆ อยากจะถามแฟนๆ ทุกท่านกับ partner ด้วยว่าเมื่อกี้ที่เอ่อรามของน้องภูมิกับน้องอัพนะคะ
ค่ะ การแสดง
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้เต้นเมื่อกี้เออที่น้องอัพน้องภูมิ
刚才他们跳的舞，你们觉得怎么样？
เออ เดี๋ยวนะ มันมีท่าหนึ่งท่าหนึ่งอะอะไรอะแขนน่ะ ดึงแขนขึ้นมาข้างบนแล้วทำอะไรนะ ลูบลงไปค่ะ ใครถูกใจช็อตนี้ขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ ได้ไหมจ๊ะ
โอเค โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ จริงๆเอ่อที่ไปที่มาของเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องนี้เป็น original content ของเอ่อ วาย วาย ดี เอส Entertainment ของเราด้วย ซึ่งพล็อตเรื่องนะคะ คือว่าเกิดจากชีวิตจริงของเพื่อนของหลิวเอง
ของคุณหลิวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนขึ้นมาเป็นพล็อตเรื่อง
อ๋อ
แล้วก็คือจริง ๆ เรื่องนี้นะคะเอ่อจริง ๆ ไม่อยาก spoil เยอะ แต่ว่าก็อยากเล่านิดนึง
ก็อยาก spoil นิดนึงแหละ
เพราะว่าจริง ๆ เมื่อกี้ที่น้องสองคนเต้นน่ะ มันก็คืออาจจะเป็นฉากอันหนึ่งที่ในบทของเราด้วยใช่ไหมคะพี่แบบ
ได้พี่หลิวเล่าไปเลยถ้าอันไหน spoil เดี๋ยวพี่ห้ามเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
โอเค
ขอให้ห้ามเลยนะคุณเป๊ปซี่คะ
โอเค จริงๆ คือเรื่องเนี้ยคือเอ่อเราจะพูดถึงว่าพระนายสองคนก็คือเป็นตำรวจกับที่ว่าบาร์โฮส
เป็นเป็นบาร์โฮสคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็
กับ
ตำรวจกับบาร์โฮส
ตำรวจคนหนึ่ง
ตำรวจกับบาร์โฮสเขามาลูบๆคลำๆกันได้ยังไงคะ
จริงๆสองคนก็คือเป็นแสงสว่างให้ซึ่งกันและกัน
ว้าย
ที่เมื่อที่พ่อเขาตกใน มืดมนนะคะ
อ๋อแบบว่าชีวิตยากลำบาก
แล้วก็คือว่า ใช่แล้วคือว่าคือพากันฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆ
อ๋อ
อ่าก็คือแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็มันก็จะเกิดเรื่องราวต่างๆมันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ทำไมเลือกที่สีลม
อ๋อ
อาจจะเราทั่วโลกเลยค่ะ เราจะรู้ว่าคือสีลมซอยสองสีลมคือยังไงเนาะก็จะรู้เลยว่าคือเรื่องนี้มีจะบอกเลยว่าคือไม่ใช่ตักนะ
ใช่ เออ อืม
มันจะมีดราม่าที่ทำให้เราร้องไห้ แล้วคือมีความอบอุ่น ความรักที่น่ารักของสองคน
อืม
ลองติดตามเลยค่ะ
แล้วทำไมจะต้องเป็นคนแบบว่าคนคู่นี้ด้วยคะทำไมต้องเป็นอัพภูมิที่สีลมด้วยคะ
จริงๆต้องบอกว่าคือน้องสองคนเคยเล่นเรื่องกับเราเรื่องหนึ่งใช่ไหมแฟนๆรู้ไหมคะเรื่องไหนคะ
อ๋อ
My Stand In
โอเคก็คือ My Stay In 职业替身ของเราเนาะ
ค่ะ
น้องๆสองคนเขามีศักยภาพที่สูงมากแล้วก็รวมถึงครั้งนี้เนาะแล้วคือว่าเราก็ได้พี่เป๊ปซี่ผู้กำกับที่ใน
เก่งมาก
My Stay In ของเรามาร่วมมือกับเราอีกครั้งหนึ่งเราเชื่อว่าไม่ว่าคือเอ่อ potential ของน้องสองคนแล้วก็คือว่าคือเอ่อฝีมือที่ว่ากำกับของพี่แบบด้วยเราจะทำเรื่องนี้เป็นผลงานที่ดีเด็ดมากที่มอบให้แฟนๆทุกท่านเลยค่ะ
อืมนี่แฟนๆนะก็รอแล้วก็คงจะต้องขอบคุณ Insight มากที่ทำให้มีผลงานของพี่เป๊ปซี่ด้วยมีผลงานแบบนี้ออกมาถามอัพภูมิหน่อยแฟนๆรอนานขนาดนี้แล้วเนี่ยได้กลับมาร่วมงานกัน因为他们等了很久非常想念你们那今天觉得怎么样就又合作了นะได้มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
对对。
ก็จริงๆดีใจครับดีใจที่ได้อ่าถ่ายทำซีรีส์ร่วมกันแต่จริงๆแล้วอ่ะการทำงานของเราพวกเราทำงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้วครับอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็น part ของ <coughs> ได้มาเล่นซีรีส์ก็รู้สึกว่าเหมือนพวกเรามีไฟเนาะแบบว่าในการแบบว่าเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆชอบอาชีพนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวบทก็มีความท้าทายนะครับทั้งตัวแบบว่าอ่าตำรวจกับบาร์โฮสอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นความเชื่อมโยงยังไงนะที่ทำให้สองตัวละครนี้แบบ มาอยู่ร่วมกันแล้วก็มีเรื่องต่างๆอีกมากมายครับดีใจมากครับ
อืมฝั่งนี้ล่ะคะตื่นเต้นดีใจยังไงมากน้อยแค่ไหน
ครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแล้วก็ดีใจที่ทาง Insight ได้ให้โอกาสพวกเราอีกครั้งด้วยเหมือนกันครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Insight ด้วยนะครับผม
นะครับ
แล้วก็คือเราเจอกันครั้งแรกในฐานะนักแสดงเนาะ
อืม
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะได้กลับมาเป็นนักแสดงด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็
อืม
ดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากๆแล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามเตรียมตัวกันอย่าง
อืม
สุดๆอยู่เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะขอถามนิดนึงแทนแฟนๆ